สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ครับพบพ้อกันคือเก่าครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งควายงามนะครับเนาะ แม่หนึ่งนะครับ อยู่ที่บ้านโนนสูง ตำบลโนนสูง อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ ผมอยู่กับพ่อวิชิตนะครับเนาะ เอาเพื่อบ่ให้กันเสียเวลาไปทำความรู้จักเพิ่นเลยครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
เอาครับ
ผมเนี่ยชื่อวิชิต พิชัยช่วงครับ เป็น
วิชิต พิชัยช่วง
ครับ เป็นคนรักควายงามเหมือนกัน
ครับผม
ได้จับควายงามมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมด้วยกัน
ครับ
นี่แม่นี่ก็เป็นแม่ลูก ลูกแรกครับตัวนี้
แม่ลูกแรกเนาะครับเนาะ
ครับ ผสมเพิ่งได้ 35 มื้อ แต่รอตรวจท้องมื้อนี้แหละครับ
ผสม
เป็นสายพัฒนา
สายพัฒนาเนาะครับเนาะเพิ่นติดอีหยังเนาะ
ครับ
เพิ่นติดอีหยังเนาะ เพิ่น
เพิ่นติดสายเพชรอุดรมาครับ ปลายหูหัก
สายเพชรอุดร อ๋อ เบิ่งหูเบิ่งหยังนะครับเนาะ
ตาแต้มแจ่มจ้ำ อัตลักษณ์เต็มครับ
โอ้
เอิกบักพร้าวใหญ่ครับ ปลายหางยาว กกหางใหญ่ครับ
ครับ อ๋อ เบิ่ง
ความสูงของเพิ่นก็ 140 ครับตัวนี้ แม่ท้องแรกครับ
140 เนาะครับเนาะ
ครับ
วัดแล้วบ่พี่นี่ครับ
วัดแล้วครับ
วัดแล้ว รับประกันที่ 140 เนาะครับเนาะ
รับประกันเลยครับ 140
ตาแต้มแจ่มจ้ำมีครบ
ครับ อัตลักษณ์มาเต็มครับ
ขึ้นปากเอียงกับปากแก้ว
ปากคาบแก้ว
ปากคาบแก้วนะครับเนาะ
ครับ
โอ้ ครับพี่น้อง
ต้นตัวยาวดีครับ
มาพ้อควายงามอีกแล้วตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ แม่สาวท้องแรก
ครับ แม่สาวท้องแรกครับ
ขอเบิ่งรอบๆเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับ ลำตัวยาวครับ อ่างดี ท้ายใหญ่
เบิ่งขวัญครับผม ขวัญมาเต็มเนาะครับเนาะ ขวัญนะ
ขวัญงามครับ
เบิ่งแข้งเบิ่งขาเนาะครับ ถุงเท้าขาว
ครับผม
มาไล่ดิ เขาทับมาไล่ดิครับนี่
ครับ
มาไล่เพิ่นนี่
มันนี่ก็รอตรวจท้องของไง
กำไรขา กำไรขาเนาะครับเนาะ ครับ กำไรขาเพิ่น
กำไรขา
ขอที่ว่าที่ผมได้
ไปหางไง
เบิ่งหางครับ ไปหาง
หางไงครับ ท้ายยาว
ท้ายยาวครับ อ๋อ เพิ่นสิส่งสิตื่นเนาะ ตื่นจักหน่อย ตื่นกินผมจักหน่อย
ครับ แปลกหน้า
ครับ ตื่นกินเขา ตื่นกินผมจักหน่อย
ครับ ครับ ครับ
โอ้ สูง 140 ครับตัวนี้ครับ
ครับ สูง 140 แม่ลูกแรก อนาคต
แม่ลูกแรก อนาคต
ว่าน่าจะรู้ 143 นะครับ
ลูกแรก คือสูงได้อีกเนาะครับเนาะ
ครับ ไปได้อีก
เบิ่งแข้งเบิ่งขาพี่น้อง โอ้ งามเลยครับตัวนี้ครับ
ลูกแรก
คือว่างามเลยแหละเนาะครับเนาะ
ครับ เนื้อหนังก็พอพัฒนาต่อครับ ผู้ใดสนใจก็จังใดก็มาเยี่ยมมายามมึง แบ่งปันทุกตัวครับ มาบ่ผิดหวังดอก
ครับผม มาหานายฮ้อยเพิ่นแล้วบ่ผิดหวังนะครับเนาะ เพิ่นแบ่งปันสุดโต
ว่าจะคุยถือกัน จัดให้ตลอด
ครับผม ครับ พี่น้องได้มาพ้อควายงามตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ เหมาะสำหรับไปพัฒนาต่อนะครับเนาะ
ครับ แม่นี่อ่างดี
โอ้ เพิ่นใส่หยังครับ เพิ่นใส่หยังไว้เนาะ
เพิ่นใส่ไงกาฬสินธุ์ครับ
ไงกาฬสินธุ์เนาะครับเนาะ
ตรวจท้องมื้อนี้แหละครับ
ใส่ไงกาฬสินธุ์สิตรวจท้องมื้อนี้เนาะครับเนาะ ครับผม
ส่วนตรวจท้องผ่านก็รอลุ้นครับ ผู้ที่ไปต่อก็มั่นใจเลยว่า ได้ลูกไงกาฬสินธุ์แน่นอน
ครับผม ไงกาฬสินธุ์ไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิตรวจท้องมื้อนี้ครับ ขอเบิ่งนมนะครับ เบิ่งนมเบิ่ง นิ่งๆ ลูก ตัวทรงงามเนาะ ขาเนาะครับเนาะ
ครับ ขา แข้งขามาเต็มดีอยู่ เป็นแม่บอก
ถุงเท้าขาวนะครับเนาะ กำไลขา โอ้ มาเต็มเลยกำไล
กำไลงาม
นะครับเนาะ ครับพี่น้องมัก มักบ่คือกัน เพื่อพี่น้องมักแบบนี้
ใครสนใจก็มาเบิ่ง
ใครสนใจก็มาเบิ่งได้ครับเด้อพี่น้อง
ชมตัวจริงเลยครับ
ผมก็สิเอาเบอร์โทรไว้ท้ายคลิปนะครับ หรือว่าจะบอกเบอร์โทรเลย
เอาตัวไหนก็ได้ครับผม
<laughs> เอาบอกเบอร์โทรก็ได้ครับผมพี่น้องครับ
093 ครับ
093
408
408
5124 ครับ
5124 เอา ฮู้เบอร์โทรแล้วบัดนี้ ฮู้ราคาได้บัดนี้ ครับ
ราคา นายฮ้อย ตัวนี้ก็เปิดไว้อยู่ 15 ครับ
เปิดไว้ที่ 15 เนาะครับเนาะ
ครับ ยังต่อรองกันได้
ราคาต่อรองได้
ครับ
นะครับเนาะ ต่อจนกว่าสิได้กัน
แม่น ไปเว้าถืกใจต้มไก่ทุกกินพร้อมเนาะ
นั่นนะว่า <laughs> ครับผมครับ โอ้ ครับ เรื่องคุยงามๆ นะครับเนาะ ส่วนพวกเขานั่น ไปบ่แล้วติครับนั่น
ครับ ไปเพิ่นเอาไปแล้วครับ เพิ่นจองไว้แล้ว
นั่นพี่น้อง
นี่ก็ลูกชายใหญ่กาฬสินธุ์ครับตัวนี้
ครับ ซาบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ พุ้นล่ะ อันนี้เพิ่นเอาไปแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาชมจังหน่อยเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
เพิ่นซื้อแล้วนะครับเนาะพี่น้อง
ซื้อแล้วเลย
อันลูกเพิ่นตัวใดครับนี่ครับ
ลูกเพิ่นเขาเป็นลูกของเบิ้มครับ
ลูกของเบิ้ม แม่เพิ่นสายหยังเนาะครับนี่
แม่เพิ่นสายล้าน 5 แสนครับ
แม่เพิ่นสายล้าน 5 แสน ลูกเพิ่นเบิ้มเด้อครับเด้อ ท้องเพิ่นว่างหรือว่าท้องเพิ่นท้องไปเนาะ
6 เดือนปลาปังครับ
ท้อง 6 เดือนปลาปัง
ตรวจท้องแล้วครับ
โอ้ ครับ ตรวจท้องแล้วตัวนี้ ท้อง 6 เดือนปลาปังนะครับ พี่น้อง
ปังปลาปังแปดริ้ว
บ่ทันแล้วครับพี่น้องครับ มาไทยบ่ทัน เพิ่นเอาไปแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้ เสียใจอยู่ เสียดาย เสียดายอยู่ครับ ผมพูดนะ เราว่าจับให้เบิ่งเลยครับ จับให้เบิ่งเพื่อ <laughs> พี่น้องมักนำเนาะครับ
มาลูกตาลนะพี่ เร็วตาลเร็ว
มาลูกมาโชว์หน่อย
ตาลเร็วลูกเนาะ เบาเบาไว้พี่ ตาลนะ ตื่นจังหน่อย
โอ้ ตื่น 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 ตื่นครับ ตื่น ตื่น เขาตื่นครับ